ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวการถอนเงินนะครับของเว็บตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ Ipanel นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมียอดนะครับ ในบัญชีของผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ ก็สามารถแลกเป็นเงินได้นะครับ โดยทางเว็บนะครับจะให้เราเลือกแลกอยู่ที่ ห้าร้อย บาทกับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ห้าร้อย บาทก็ใช้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับผม ตอนนี้ผมมีเกิน สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ก็สามารถแลกเป็นเงินเข้า PayPal ได้เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับในการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ อีกอ่าอีกหนึ่งคลิปนะครับ เมื่อเงินเข้าบัญชี PayPal แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับการแลก การแลกการถอนเงินนะครับ ก็คลิกมาตรงนี้นะครับ แลกเปลี่ยนเป็นนะครับ คลิกตรงแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้นะครับ คือตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันห้าร้อย อ่าไม่ใช่ ผมมี สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับ ผมก็สามารถแลกเป็นเงิน ห้าร้อย บาทได้นะครับ ใช้คะแนนที่ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ผมก็จะเหลืออีกประมาณ สองร้อย คะแนนนะครับผม ก็คลิกตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็กดชำระเงินออนไลน์ คลิก PayPal นะครับ ก็ใส่ อีเมล PayPal ของเราลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ บัญชี PayPal ของไปของเราลงไปนะครับ ถ้าใครสมัครเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ใส่ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครสมัครเป็นชื่อชื่อภาษาไทยก็ใส่ชื่อภาษาไทยนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็กรอกเบอร์มือถือของเรานะครับ ที่เราใช้ในปัจจุบันเบอร์อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้า เรายังไม่ได้รับรหัสนะครับ สมมุติว่าผมกรอกเบอร์เครือข่าย ดี แท็ก ลงไปนะครับ อ่าแล้วก็กดรับรหัสผ่านนะครับ เขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์มือถือของเรานะครับ ถ้าเรายังไม่ได้รับ รหัสผ่าน ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเบอร์ของค่าย TrueMove นะครับผม เพราะว่า ดี แท็ก อ่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็คือว่าใส่เบอร์ ดี แท็ก ลงไปเนี่ย แล้วก็กดรับรหัสผ่าน Dynamic เนี่ย จะไม่มี โอ ที พี มาที่ ข้อความของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ TrueMove เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เมื่อได้รับรหัส โอ ที พี นะครับ รหัสผ่าน Dynamic เนี่ยก็มากรอกลงตรงนี้นะครับ กรอกลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ติ๊กคำร้องขอการแลกเปลี่ยนนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอใส่ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผมผมก็ได้กรอกนะครับ บัญชี PayPal ของผมนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลงไปนะครับ ก็จะได้รับรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เป็นรหัสผ่าน Dynamic นะครับ เมื่อเรากรอกนะครับ ดูในข้อความของเรานะครับ บนมือถือนะครับ ก็นำมากรอกตรงนี้นะครับ กรอกเสร็จนะครับ ก็กดคลิก คำร้องขอการแลกเปลี่ยนนะครับ คลิกไปเลยนะครับ กดปิดนะครับ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็คลิกมาตรงรายละเอียดของฉันนะครับ มาดูข้างล่างนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ ตรงนี้คือรายการล่าสุดนะครับ ที่ผมทำการถอนเงินนะครับ คลิกดูตรงนี้นะครับเนี่ยคะแนนที่ถูกแลกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็คลิกรายละเอียดนะครับ ก็จะเห็น ยอดถอนเงินล่าสุดของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ เมื่อเขาอนุมัตินะครับ ก็จะหักคะแนนตรงนี้ไปนะครับ ก็จะหักคะแนนของเราไปนะครับ ก็มารอดูนะครับว่าจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่วันนะครับ ในการดำเนินการนะครับ การถอนเงินนะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครของเว็บ Ipanel นะครับไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ คือสมัครเข้ามาฟรีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็คือตอบแบบสอบถามผ่านนะครับรอคะแนนอนุมัตินะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เรากดแลก แลกเงินเข้า PayPal นะครับผม ตรงนี้ก็แบบสอบถามที่ผมตอบทั้งหมดนะครับ ที่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ก็มีทั้งหมด แปด แบบสอบถามด้วยกันนะครับ คลิกดูรายรายละเอียดได้นะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันนะครับ รวมคะแนนก็ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ที่ ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัตินะครับผม ก็รอกันไปเรื่อยนะครับ แบบสำรวจเองนะครับ ก็ เข้าบ่อยอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าเข้าค่อนข้างบ่อยนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ สองร้อยสี่ คะแนนนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ บาท นะครับผม ประมาณ สี่สิบ บาท ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะครับ ในการถอนเงินนะครับ ใช้เวลากี่วันกว่าที่เงินจะเข้าบัญชี PayPal ของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับก็มาต่อกันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับผม หลังจากที่ผมได้สั่งถอนเงินไปนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับสำหรับเว็บ Ipanel นะครับผม วันนี้นะครับ ทางเว็บนะครับก็ได้โอนเงินนะครับ มาที่บัญชี PayPal ของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ แต่โดนหักค่าธรรมเนียมไปนะครับ สามสิบสาม บาทนะครับ ก็เหลืออยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือยอมรับได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นชื่อเว็บนะครับ โอนจากบัญชีอะไรนะครับ ก็มีรายละเอียดบอกนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ในการจ่ายเงินนะครับ ก็ใช้เวลาแค่สองวันเองนะครับ ก็คือผมสั่งถอนเงินไปวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ เงินก็เข้าบัญชี PayPal ของผมแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ผมก็ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ก็คือสมัครได้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผม เมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาทำแบบสอบถามกันนะครับ ผมก็สะสมนะครับ สะสมคะแนน ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีค้างนะครับ แบบสำรวจที่ค้าง ก็คือตรงนี้เนี่ยหกชุดเนี่ยที่ผมที่ผมตอบผ่านแล้วนะครับ แต่คะแนนเนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับผม เมื่อคะแนนอนุมัติแล้วมันจะมาอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมาเข้าบัญชี balance ตรงนี้นะครับผม ก็แบบสอบถามด้วยกันนะครับ ก็รอกันไปนะครับรอกันไป ตอนนี้ผมก็มียอดเหลือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อ่าเนื่องเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก็คือมันมีแบบสำรวจสองชุดนะครับ ที่อนุมัติคะแนนเข้ามานะครับ ก็เป็นตรงนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ